ยินดีที่ได้รู้จัก ผมเอมอนครับ อาค่ะ เขาเป็นใครกันแน่เนี่ย ชื่อเอมอนแต่ไม่มีนามสกุล ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนจากตระกูลไหน แถมยังหน้าไม่อายบอกว่าจะมาเปิดร้านข้างๆอีก ฉันอาเบล่าเทสวินค่ะ ว่าแต่เรื่องที่คุณบอกจะเปิดร้าน อ๋อ ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับ ผมจะเปิดกิจการอื่น โอ้ โล่งอกไปที ไม่ทราบว่าคุณเคยได้ยินเรื่องของกาแฟมาบ้างหรือเปล่าครับ กาแฟเหรอ ไม่รู้จักเลย ไม่มีทางที่ฉันจะไม่รู้จัก มันเป็นสิ่งประทังชีวิตของฉันในชาติที่แล้วเลยนะ คาเฟอีนที่เป็นเหมือนยาเสพติด ถ้างั้นก็หมายความว่า พอดีว่าผมยุ่งอยู่คงต้องขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่นะครับ เขาจะมาเปิดคาเฟ่ข้างๆร้านฉันสินะ ตอนนี้ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ความหล่อ แต่พื้นที่ที่สามารถนั่งได้นานๆที่ร้านฉันไม่มีต่างหาก กาแฟมันได้รับความนิยมพอๆกับของหวานแถมยังราคาถูกกว่าด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีหล่อเหลาแบบนั้นละก็ คุณลูกค้าครับ อเมริกาโน่ร้อนที่สั่งได้แล้วครับ ถึงจะเผลอใส่น้ำแข็งลงไปในอเมริกาโน่ร้อน ลูกค้าก็คงจะบอกว่ามันร้อนแล้วก็ดื่มมันอยู่ดี ซวยแล้วไง เด็กๆน่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่เหล่าเลดี้ชนชั้นสูงจะต้องพากันกรูไปที่ร้านนั้นแน่ๆเลย ดื่มให้อร่อยนะครับ ไม่นะ ลูกค้าฉัน กล้าดียังไงถึงได้มาสกัดดาวรุ่งร้านของฉัน คอยดูเถอะ เจ้าเอมอนหรืออัลมอนก็ช่าง ฉันจะเอาชนะให้ได้ นายท่านล่ะก็ ทำไมถึงต้องล้อเล่นแบบนั้นด้วยล่ะครับ เอาแต่สร้างเรื่องไม่หยุดเลยจริงๆนะครับ สร้างเรื่องอะไรกัน อย่าจริงจังนักสิ เดริค ฉันบอกแล้วไงว่าอีกไม่นานฉันก็จะเป็นเจ้าของร้านแล้ว จะเป็นเจ้าของร้านเล็กๆแบบนั้น ร้านเล็กๆงั้นเหรอ แล้วทำไมท่านถึงทำแบบนั้นล่ะครับ ก็แค่ น่าสนุกดีน่ะ อาเบล่า ได้โปรด อาเบล่า อาเบลล่า มาหาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ได้ดอกไม้มาทุกวันจนไม่รู้จะเอาดอกไม้ไปไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย นี่มันร้านขนมหรือร้านดอกไม้เนี่ย เฮ้ย ไม่น่ารับดอกไม้มาตั้งแต่แรกเลย ปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว อาเบลล่า ในที่สุดคุณก็ยอมเปิดประตูให้ผมแล้วสินะ ผมคิดถึงคุณนะ ผมอยากคุยกับคุณและสัมผัสคุณอีกสักครั้งก็ยังดี อาเบลล่า กลับมาหาผมได้ไหม ผมรักคุณ เฮ้อ ท่านมาร์ควิส เรื่องของเรามันจบไปแล้ว มาหาแบบนี้ฉันก็ลำบากใจนะ แต่ว่าอาเบลล่า ถ้าผมทำอะไรผิดไป ก็ให้โอกาสผมอีกสักครั้งจะได้ไหมครับ ไม่ว่าคุณจะโกรธเรื่องอะไรผมก็จะแก้ไขมันเอง คือว่า จะให้บอกว่าชาติที่แล้วนายทิ้งฉันแล้วไปเป็นกิ๊กกับเพนซี่ได้ยังไงเล่า คือว่าร้านเปิดหรือยังคะ เปิดแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ อุ๊ยตาย ยังไม่ได้บอกให้เข้ามาเลย แต่เข้ามาหน้าตาเฉยแบบเนี้ย ตายจริง ท่านมาร์คคิสเวอร์นิลไม่ใช่หรอคะเนี่ย ใช่จริงๆด้วย กลับมาคืนดีกับเลดี้เทสวินแล้วหรอคะ ท่านมาร์คคิสเวอร์นิลมาทำอะไรที่แบบนี้คะเนี่ย แถวนี้มีสวนดอกไม้สวยๆอยู่ด้วยนะ ถ้าไม่รังเกียจไปกับพวกเรามั้ยคะ เออ ถ้าเขาชอบฉันจริงๆ ก็ต้องปฏิเสธออกไป ฟังดูเข้าท่าดีนะครับ เลดี้แสนสวยชอบดอกไม้ชนิดไหนเป็นพิเศษหรอครับ เกเดลี่ นาย ไม่ได้เกิดใหม่แน่ ออกไป แต่ว่าอาเบลล่าผมจะรอจนกว่าคุณจะเลิกงาน ออกไปซะ เอาล่ะเบล ฟังให้ดีนะ อย่าให้คนอื่นมาปั่นหัวเราได้เข้าใจไหม ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะคนอย่างเกเดลี่ ตอนนี้พวกเราจบกันแล้ว ใช่แล้วค่ะ เราจะไม่ถูกปั่นหัวอีกต่อไป แล้วก็ตรงนั้น ตอนนี้จะมีร้านคู่แข่งมาสร้างอยู่ตรงนั้น เราก็จะไม่หวั่นไหว มั่นใจใช่ไหมว่าจะทำได้ แน่นอนค่ะ เราต้องชนะ ดีมาก และอีกอย่างนึง ฉันเองก็จะไม่หวั่นไหวกับสายตาคนอื่นอีกต่อไป นั่น มันค่อนข้าง จะไม่เป็นไรจริงๆหรอคะ โลกนี้มันปิดกั้นกันไปหมดเลย แม้แต่กางเกงผู้หญิงก็ใส่ไม่ได้เลย ไม่เป็นไรหรอกน่า แบบนี้ทำงานสะดวกดีออก แล้วถ้ามองผ่านๆก็ดูเหมือนกระโปรงทั่วไปเลยนี่ ใช่ ก็ใช่ค่ะ ตอนนี้ฉันต้องปรับเปลี่ยนแผนการ จะได้ไม่แพ้คู่แข่ง หาลูกศิษย์ แผนต่อไปก็คือการหาลูกศิษย์ เอ๊ะ คุณหนู เบลยังขาดกำลังแขนที่ใช้การทำขนมปังไปเยอะ เอ๊ะ ลูกค้ามาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีครับ คาริก เดี๋ยวนะ ถ้าคาริกมา เดซี่ก็ต้องมาด้วยสิ วันนี้ท่านแม่ไม่มา ก็เลยมากับแม่นมแทนโล่งอกไปใช่ไหมล่ะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่จ้ะ เขารู้สินะว่าฉันไม่ชอบแม่ของเขา พวกเพื่อนๆผมก็มาด้วยนะครับ พวกเพื่อนๆเหรอ พากันมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คือว่าพี่สาวครับ ตอนนั้นขอบคุณมากนะครับ อะไรกัน พาเพื่อนๆมาเยอะแบบนี้ ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณ คือว่าผมมีเรื่องอยากจะบอกครับ ได้สิ บอกมาได้เลย ถ้าผมโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ผมอยากจะมาทำขนมปังกับพี่สาวที่นี่ได้ไหมครับ ไม่ได้หรอครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ได้สิ โตขึ้นก็มาทำงานด้วยกันเถอะ ฉันจะรอนะ จะจริงเหรอครับ จริงสิ ขอบคุณนะครับพี่สาว ฮ่าฮ่าฮ่า ดีใจเหมือนถูกจ้างงานแล้วยังไงอย่างนั้นเลยนะ เหนื่อยตั้งแต่เช้าเลยนะคะ นั่นสินะ เที่ยงแล้วเหรอเนี่ย ออกไปปิกนิกกันไหม โอ้ บอกแล้วใช่ไหมว่าบางครั้งเราก็ควรจะสูดอากาศเข้าปอดแบบนี้บ้างนะ ถึงจะเป็นแค่เนินเขาใกล้ร้านก็เถอะ บางครั้งคุณหนูก็พูดติดตลกเก่งจังเลยนะคะ มีเคล็ดลับอะไรงั้นเหรอคะ งั้นเหรอ คงจะเป็นเซนส์จากยุคใหม่ละมั้ง บางครั้งดิฉันก็คิดนะคะว่าคุณหนูเนี่ยเหมือนเป็นคนอาณาจักรอื่นเลย เอ๊ะ คุณหนูคะ คนคนนั้น แม่สามีในชาติที่แล้ว ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ มาตามคาด ถ้าเป็นแบบนี้ฉันต้องเผชิญหน้าอย่างเดียวเท่านั้น ตายจริง คุณหญิงเวอร์นิล ลมอะไรหอบคุณมาที่นี่คะเนี่ย ดูเหมือนว่าชีวิตของเธอจะสุขสบายดีนะ หลังจากที่ใจกล้าหน้าด้านหนีออกมาดื้อๆแบบนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณค่ะ ได้ยินมาว่าเธอเปิดร้านเลยแวะมาดู แต่เห็นร้านมันปิดอยู่ก็เลยเป็นห่วง นึกว่ามันจะเจ๊งไปแล้วซะอีก ยังไม่เจ๊งอีกเหรอ โถ ยังอยู่ดีสิคะ งั้นเหรอ ไอ้พวกปลิ้นปล้อน ฉันอุตส่าห์ย้ำนักย้ำหนาว่าอย่ามาร้านนี้ กับอีแค่ขนมหวานชิ้นเล็กๆ ถึงกับกล้าขัดคำสั่งของฉันเลยงั้นเหรอ ฉันมาที่นี่ก็เพื่อมาดูยัยเด็กนี่ร้องไห้ ไม่ได้มาดูยัยเด็กนี่เดินไปเดินมาได้อย่างสบายใจเฉิบแบบนี้ ไหน ขอฉันเข้าไปดูข้างในหน่อยสิ ทำไมเหรอ คงไม่ได้อายหรอกใช่มั้ย อุ๊ย เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ มีแผนอะไรอีกเนี่ย หืม เก่าซอมซ่อแบบนี้เดี๋ยวมันก็พังแล้วแหละ เธอทิ้งแกลเลอรี่ของฉันแล้วมาสร้างร้านขยะแบบนี้อยู่เหรอเนี่ย นี่เรียกว่าจัดวางแล้วเหรอ คงจะไปเอาพร็อพเก่าๆที่ไหนสักที่มาใช้แล้วก็มั่นหน้าไปเองสินะ โฮโฮ แถมฝุ่นก็เกาะเต็มไปหมด แล้วมันจะไงคะ อะไรนะ ฉันถามว่าแล้วมันจะยังไงคะ อะไรกัน สีหน้าที่ดูไม่สะทกสะท้านแบบนั้น ที่นี่เป็นร้านขนมหวานของฉันนะคะ จะซื้อขนมหรือจะออกไปด้านนอกดีคะ คุณยาย ว่าไงนะยัยนี่ แกกล้าดียังไง เอ๊ะ ท่านแม่ พอเถอะครับ